มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการรู้ทันสารพันภัยค่ะ ในช่วงแรกนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวนะติดตามเรื่องของรัฐบาลกันบ้างค่ะ ซึ่งจากที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมานายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยเรื่องของไทม์ไลน์การจัดตั้งรัฐบาลใหม่กันแล้วนะคะบอกว่ามีการบอกว่า 13 กรกฎาคมนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.จะรับรองผลการเลือกตั้งและวันที่ 20 กรกฎาคมครม.ก็จะพิจารณาพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมสภารวมถึงเป็นวันสุดท้ายให้สสรายงานตัวด้วยนะคะ 24 กรกฎาคมเป็นพิธีเปิดประชุมรัฐสภา 25 กรกฎาคมเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร 26 กรกฎาคมโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานสภานะแล้วก็วันที่ 3 สิงหาคมเราก็จะได้รู้ค่ะว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีวันที่ 10 ก็จะมีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการแล้วก็11 สิงหาคมจะเป็นพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณซึ่งเป็นการทำงานวันสุดท้ายของคณะรัฐมนตรีรักษาการด้วยนี่คือไทม์ไลน์คร่าวๆนะคะในเรื่องของการที่จะมีการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่สำหรับร่างพระราชกฤษฎีกาที่เรียกประชุมรัฐสภาเนี่ยยังไม่ได้มีการระบุวันที่เรียกประชุมนะคะเพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญพร้อมมอบให้ทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีประสานกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงสำนักงานองคมนตรีเมื่อมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้รับการเลือกตั้งถึง95%หรือว่า475คนแล้วให้นำร่างพรดนี้นะคะเรียกประชุมรัฐสภาขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกันต่อไปค่ะสำหรับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 83 บัญญัติให้สภาผู้แทนราษฎรจำนวน500คนแบ่งเป็นจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเนี่ย400แล้วก็มาจากการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ100คนโดยมาตรา 84 บัญญัติให้ในการเลือกตั้งทั่วไปมีสสได้รับการเลือกตั้งถึง95%ของจำนวนสสทั้งหมดแล้วหากมีความจำเป็นที่จะต้องเรียกประชุมรัฐสภาก็สามารถที่จะเรียกประชุมได้ในส่วนของความคืบหน้าผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมาทางด้านประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นายอิทธิพลบุญประคองนะคะก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลจากหน่วยเลือกตั้งกว่า 95,000 หน่วยและก็มีบางหน่วยนะคะที่จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่โดยทางกกต.ก็จะพยายามให้ทันปลายเดือนมิถุนายนนี้ค่ะก็คาดว่าสัปดาห์หน้านี้ก็จะมีความชัดเจนด้วยซึ่งปัจจุบันกกต.มีคำร้องที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งกว่า280คำร้องเกี่ยวกับผู้ที่เลือกตั้งชนะมีประมาณ20กว่าคนซึ่งจะต้องตรวจสอบกันก่อนนะคะ